ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ, ຕอนนี้ข้าพเจ้าอยู่เชียงคานเนาะ เดินอยู่ບ່ອນถนนคนเดินเนาะ ມີເນາະ ມື້ນີ້ເປັນວັนที่ 22 เดือนมังกร ปี 2022 เนาะ ນີ້ເດີນຕອນเวลาประมาณเนาะ 8 โมงกลางคืนเนาะ ກໍຄື 2 ທຸ່ມຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍເນາະ ນັກທ່องเที่ยวກໍຖືວ່າກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ຄືເກົ່າຊັ້ນດອກໄປ. ຕອນມື້ເວັນຂ້າພະເຈົ້າກໍ ຕອນມື້ເວັນຂ້າພະເຈົ້າກໍມາເນາະ ມາຖ່າຍທຳຄລິບຄືກັນ ແຕ່ວ່າມື້ເວັນຫັ້ນບັນยากาศแนวໜຶ່ງ ອັນນີ້ແມ່ນບັນยากาศกลางคืนเนาะ ເນາະ ມັນເປັນບັນยากาศกลางคืน ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ ໄດ້ຊົມໄປນຳກັນລະ ໄດ້ເຫັນໄປນຳກັນເນາະ ເຫັນໄປນຳກັນ. ນີ້ແມ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນทอดมัน โอ้ย ทอดมันปลาตัวนี้นะ
ร้อนๆ ใหม่ๆ เลยนะครับ
ร้อนๆ อร่อย อร่อย
อร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ
อร่อยอยู่ตรงไหน เอาให้หน่อย ชุดเล็ก ชุดเล็ก 30 บาท
น้ำจิ้มราดเลยไหมคะ
น้ำจิ้มราดเลยไหมครับ
ไม่ แยกเลยครับ เพราะว่าผมเอาไปทานที่ห้อง ตอนนี้มันอิ่มมากแล้ว
ขอบคุณครับ
ตอนนี้อิ่มมากจังเลย สาม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หอมหอม อร่อย อร่อย
ครับ
ซื้อทอดมันปลาไว้มากิน
100 เดียวจ้า 100 เดียวเลยครับ วิภาคอนเฟกจ้า แก้มเหล้าแก้มเบียร์ทานเล่นได้นะครับ 100 เดียวเลยจ้า 100 เดียวเลยครับ วิภาคอนเฟกจ้า 100 เดียวเลยจ้า 100 เดียวจ้า 100 เดียวเลยครับ วิภาคอนเฟกจ้า 100 เดียวเลยครับ แก้มเหล้าแก้มเบียร์ทานเล่นได้เลยครับ
คนนี่ถือว่าย่างตลอดนะตั้งบนตั้งแต่ มื้อเว้นฝนตกเงียบๆคนก็ยังมาเดิน หลายๆ เนาะอันนี้ยำหอย เนาะ ยำต่างๆแหนมคุกก็มี อันนี้เพิ่นเฮ็ด นี่เด้อวิธีเพิ่นเฮ็ดอันน่ะมะพร้าวหั่นน่ะ มะพร้าวแบบมะพร้าว อันนี้แบบมะพร้าวอันเพิ่นไหว้ ตรุษจีนหั่นน่ะ เห็นบ่เฮ็ดใหม่ๆร้อนๆหั่นน่ะพุ่นเพิ่น วิธีเพิ่น คนเนาะคนให้มันเข้ากันกับน้ำตาลนี่หยังหั้นแหละ คนแล้วเพิ่นก็เอามา คั่วไฟอ่อนๆจนมันแห้งพุ่นล่ะ ใช้เวลาถือว่า โดนสมควรเนาะกว่ามันจะแห้ง เป็นเกล็ดน้ำตาลหั่นน่ะ เนาะ พอสมัยก่อนสมัย ข้าพเจ้ายังน้อยๆพ่อแม่ก็เคยพาเฮ็ด เนาะพุ่นน่ะ มะพร้าวแก้วเกรด5เกรด A มะพร้าวแก้วแพ็คละ60 บาท4ห่อ100 9ห่อ200นี่ ไปของอันนี้เป็นของ อันนี้เป็นของ อันนี้ แม่น ขนมจีบหมูล้วน ร้อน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  นี่ขวดละ25 บาท ไปดูไปดูไป ตำ อันนี้มันตำลืมผัวเด้อตำลืมผัว แล้วผู้ใด นั้นมาแล้วแม่นอยากลืมผัวแล้วมากินตำนี้ตำลืมผัว เนาะคนก็เต็มตลอดเนาะ บ่หยุดบ่หย่อนพากันเดินตลอด อันนี้เป็นเครื่องของดองต่างๆ เนาะ อันนี้มัน พัดโลต่างๆเนาะ โอ้อันนี้เป็นห้านเฝอเวียดนามด้วยนี่เด้อ นี่ เฝอเวียดนามเข้านั่งกินอยู่ห้องแอร์อย่างดี เฝอ เวียงเวียด169 บาทเฝอเนื้อโคขุน เฝอเนื้อโคขุน169 บาท เนาะ เฝอหมู เนาะเฝอหมู คุโรบุตะเนาะ นั่งกินอยู่ข้างในมีห้องแอร์อย่างดีเนาะ เฝอเวียดนามมันเนี่ย เฝอเวียงเวียดหมดแล้วครับขออภัยพรุ่งนี้มาใหม่ครับ บ่เบิดบ่เหลือ ขายดับขายดีเด้เฝอ เวียดนี่ก็ได้เห็นบ่ เอาเดินไปเดินไป เดินไปชมวิวไป เนาะ เดินไปเดินดู โอ้อันนี้เป็นห้าน แบบเก่าแก่ได้นี่นะ หายากได้แบบนี้นะ ห้านแบบเก่าแก่ โอ้มาแถวนี้เป็นห้านเก่าแก่หมดแล้วนี่ ห้านแบบเก่าแก่ ปังปิ้งขี้หนวด ปังปิ้งขี้หนวดมาแล้ว เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป อันนี้มัน เฮือนหลวงพระบางเด้อนี่นะ หลวงพระบางหมายว่าชื่อเมืองหนึ่ง ของสปป.ลาวเนาะ หลวงพระบางใครคนก็มากินดีได้เห็นบ่ เนาะ เฮือนหลวงพระบาง หรือว่าเป็นอาหาร นั่นนะแบบลาวๆแบบไทยๆ เนาะ มีดนตรี ส่วนหลายมันคนฝรั่งเขาเจ้าก็มักมากิน เนาะ บ่รายการอาหาร แบบไทยแบบลาวมีเบิดครบถ้วนเนาะ แขกถือว่าเต็มห้านตลอดเนาะ เฮือนหลวงพระบาง เจ้าแรกและต้นตำรับอาหารพื้นเมืองเชียงคาน เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนำกันเลาะชมนำกัน เนาะ
ส้มแท้ส้มอร่อยนะคะ สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นมสดจ้า มีต้มเสาวรสอีกรสค่ะ เป็นขยะนะคะ
บ้านไม้ใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นโรงแรมเนาะเต็ม เห็นบ่ห้องเต็มตลอดนะ เดินไปเดินไป
ที่มันไม่เผ็ดแบบนี้นะ
เนาะ
ก็โชว์ก่อนได้นะคะ เรื่อย
บ้านแบบเก่าๆเห็นบ่ แล้วเพิ่นเอามา ประดับประดาตกแต่งให้มันใหม่ขึ้น ถือว่าสวยงาม ถือว่าเฮ็ดด้วยไม้พู้นแหละคันสิเว้ามีแต่ไม้ เก่าแก่100กว่าปีพู้นแหล้วนี่นะเบิ่งทรงนี่นะ เนาะ นี่ ไปเดินไปเดินไป อันนี้ขายเสื้อผ้าต่างๆ เนาะ เสื้อผ้าต่างๆ
เนี่ย การลาวฟาร์ม เหนือเจ้าเลยนะ เครียดเลยนะ เสื้อยางเด็กอีกคนเนี่ย
เดินไปเดินไป
คือพวกเลยอายเนี่ยนะ
อันนี้มันเครื่องจักสานเนาะ เครื่องจักสาน พื้นบ้านแบบลาวๆเฮานี่แหละ ลาวๆไทยๆเฮานี่แหละนี่ ติบข้าวบ่ แนวฟัดข้าวกระด้งกระดึงบ่กระต่า นี่ล้วนแล้วแต่ใช้ไม้ไผ่เบิดเนาะนี่นะ ไม้ไผ่เบิดเลยนี่นะ พื้นบ้านเฮาแท้ๆเลยนี่ โรงแรมก็เต็ม เดินไปเดินไป พุ่นโอ้ปลาหมึกไข่แท้ ตัวบักใหญ่ แต่ว่า มีแต่80 บาทเป็นไปบ่ได้ที่ตัวน้อยๆ80 บาท อันนี้ยำประเภททะเลบ่ล่ะยำตีนไก่ก็มียำทะเลก็มี มีไส้กรอกอีสานเห็นบ่ หมูล้วนๆ อันนี้ปิ้ง ตับ ปิ้งหมู ปิ้งเนื้อเนาะ โคขุน
182 ไม่ใช่6เหรอ
ว้ายอยากให้ติมมา ว้ายอยู่หลังว่าทำไม
อันนี้ ภูเชียงคานเนาะ โอ้สวยงาม เนาะ เฮ็ดด้วยไม้เบิดละเนาะ
เนี่ยมันระเบิดสูบเองนะเนี่ย เอ้าเธอไม่เห็นเหรอหลังมันเบลอร์เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมรสชัดเธอ
ระเบียงโค้งเนาะ เป็นร้านอาหารเด้อตัวนี้เด้อ ร้านอาหาร บ่แม่นโรงแรมเป็นร้านอาหาร ขึ้นไปชั้นเทิงนั่งกินอยู่ ชั้นเทิงพุ่นก็ได้เนาะ เดินไปเดินไป
เอากำลังจะเลี้ยวกันแล้วจะเลี้ยวกันแล้วตายตายรีบหน่อยติงรอ ฮะติงรอไปไปรีบหน่อยรีบหน่อย ติงรอกินแล้ว
เดินไปเดินไป โอ้ยาวเหยียดบ่หมดเป็นจักเทื่อ เดินไปเดินไป เดินไปเดินมาก็เหงื่อออกพุ่นเด้นี่นะ แทนที่สิหนาวก็บ่หนาวได้บาดนี้เหงื่อแตกออก อันนี้แบบ เจอเลย hotel สไตล์แบบ country หน่อยนึงอันนี้ มาตกแต่งเป็นระบบ country เนาะบ่แม่นแบบเก่าบ่แม่นแบบอันบ้านเฮาแบบทรง ยุโรปอเมริกาไปเนาะ แบบบ้านเฮาจั่งซี้เนาะ เดินไปเดินไป อันนี้รูปภาพเก่าๆเนาะ รูปภาพเก่าๆ ภาพเก่าๆ เดินไปเดินไป โอ้นี่ขายกัญชาฮ้อน กัญชา กัญชาร้อนกัญชา ฮิตกัญชาแอปเปิลกัญชา ชาเขียวกัญชา น้ำมะพร้าวกัญชา โอเค แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อนุญาตให้ ขายประเภทน้ำที่ว่าผสมกัญชา ได้ให้ได้แล้วแต่ว่าเพิ่นก็มีการตรวจว่า บ่ให้ผสมหลายหั้นนะ โอ้บ่อนนี้เป็นบ่อนที่ว่าเพิ่นสร้างใหม่ร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารอิ่มสุข ร้านอาหารอิ่มสุข เชียงคานสุขสมบูรณ์โรงแรมสุขสมบูรณ์ โรงแรม ก็ถือว่าเก่าแก่อยู่โรงแรมตัวนี้เนาะ
พอเสร็จแล้วเลยเอ้าใครโทรหา
โรงแรมสองผัวเมียก็มี ถือว่าเก่าแก่ สมควรเนาะตั้งนั่งตั้งหนึ่งก็เป็นไม้เบิด
อย่าขายให้คนนี้นะผมใจเต็มบ้านเลยไปดูอีกแล้ว
ไปทั้งดอกครับ ไปเลย
บ้านกงริมโขง บ้านกงริมโขง เต็มบ่โรงแรมเต็มตลอด ทอดมันปลา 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 เอา ชมไปท่านผู้ชม ชมไป ชมไป เดินรถทางเดียว ยำฟรี ลูกชิ้นไม้ละ 10 บาท เสี่ยวคัน บ้านเสี่ยวกัน เสี่ยวกันหั้นนะ หมู่กันเนาะ คันบ่ฮักแพงกันเขาบ่เว้าว่าเสี่ยวเด้ คำว่าเว้าว่าเสี่ยวถือว่าใกล้ชิดกันฮักแพงกันที่สุด จึงค่อยเอิ้น ถือว่าหมู่ที่ว่าฮักแพงกันที่สุด เขาเอิ้นว่าเสี่ยว เสี่ยวกันเนาะ รู้สึกว่ายำนี่ได้ขายดีขนาด ปลาหมึกย่างเนาะ ปลาหมึกย่าง โอ้ย ปลาหมึกย่าง โอ้ นี่ก็ อันนี้แม่นบ้านเพิ่นมาปรุงแต่งใหม่นี่ก็ถือว่าเอาเฮ็ดแบบคือเขาเอาไม้เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นประดับประดางามสมควรเนาะ บ้านก้นนก บ้านก้น บ้านกุกกะ อ่านบ่ออก บ้านกนกกาญ บ้านกนกกาญ เชียงคาน บ้านกนกกาญ เชียงคาน อันนี้ถือว่าเพิ่นมาตกแต่ง เพิ่นมาตกแต่งหลายแล้วเนาะ เป็นสไตล์ลาวแด่ สไตล์จีนแด่เนาะ เนาะท่านผู้ชมคือสิเบิดเท่านี้แหละเนาะมันบ้านแบบเก่าๆแก่ๆมันสิเบิดเท่านี้แหละ ย่างไปเท่านี้แล้วก็สิหยุด เนาะ ย่างเท่านี้ก็สิหยุดเป็นตลาดบ่อันนี้ โอ้บ่นี้มันวัดเนาะ ซอย 7นี่มันวัด เอาให้ยุติเท่านี้เนาะฮอดวัดแล้วเพิ่นมีบุญอยู่วัด เนาะอันธรรมดาเนาะ ขอยุติคลิปลงเท่านี้เนาะเอาโชคดีโชคดี